และใน อี พี นี้นะครับ เราก็จะมาเขียนโปรแกรม Python เกี่ยวกับนิพจน์ เพื่อทำการเปิดการใช้งานปุ่มกด เพื่อเคลื่อนที่ไปด้านหน้านั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ รู้จักคำว่านิพจน์กันก่อนเลยครับว่ามันมีความหมายแปลว่าอะไร และทำงานอย่างไร นิพจน์เนี่ยจะประกอบไปด้วย a เท่ากับเท่ากับ b นะครับ หรือว่า a เหมือนกับ b ตามด้วย a ตามด้วยเครื่องหมายตกใจเท่ากับ b นะครับ แปลว่า a ไม่เท่ากับ b ต่อมานะครับก็คือ a มากกว่า b และ a มากกว่าหรือเท่ากับ b ครับ และตามด้วย a น้อยกว่า b ถัดมาก็คือ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b นั่นเองครับ ถัดมานะครับผม เราจะนำนิพจน์มาใช้กับการเปิดใช้งานปุ่มเพื่อเคลื่อนที่ไปข้างหน้ากันครับ ต้องอธิบายรูปแบบคำสั่งก่อนนะครับผม จะประกอบไปด้วย while นะครับ ก็คือคำสั่งเมื่อนะครับผม ต่อมานะครับก็คือ read keypad นะครับ คือการอ่านสถานะของปุ่มกดนะครับ เท่ากับเท่ากับ keypad none นะครับ ก็คือปุ่มไหนก็ได้ที่เป็นสามเหลี่ยมหรือว่าวงกลมนะครับ แล้วก็ตามด้วย colon นะครับ ปิดท้ายคำสั่งเสมอ แล้วก็เรียกใช้คำสั่ง pass เมื่อจบคำสั่งครับ เริ่มเขียนโปรแกรม เมื่อเข้ามาหน้าโปรแกรมนะครับผม ให้เรานะครับกำหนดก่อนเลยนะครับว่า edison read keypad นะครับ ต่อมานะครับ ก็ตามด้วย while นะครับผม และให้กำหนดคำสั่ง edison read keypad ครับ จากนั้นนะครับก็ให้มีค่าเท่ากับเท่ากับนะครับ เท่ากับ edison keypad none นะครับผม ตามด้วยเครื่องหมายโคลอนนะครับ ต่อมานะครับผม ให้ตามด้วย pass นะครับ แล้วก็ขึ้นคำสั่ง drive ได้เลยครับ ให้ขึ้นต้นด้วยคำสั่ง drive นะครับผม edison drive นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ตามด้วยคำสั่ง forward นะครับผม ต่อมานะครับเป็น speed นะครับ ให้กำหนดค่าเป็น edison speed ไฟนะครับผม ให้ speed อยู่ที่ห้านั่นเองครับ ต่อมานะครับ distance นะครับ เราจะให้ระยะทางอยู่ที่ สิบ เซนนะครับผม โอเคครับ จากนั้นนะครับก็ทำการเช็คโค้ดก่อนนะครับ เมื่อเช็คแล้วนะครับ โค้ดเราผ่านนะครับผม จากนั้นนะครับ เราจะเริ่มทำการอัปโหลดโปรแกรมกันได้เลยครับ และเริ่มลงสนามกันครับ เมื่อเรากดปุ่มนะครับผมเจ้าตัว Edison นะครับจะเดินหน้าไป สิบ เซนนะครับผม หรือกลุ่มปุ่มวงกลมก็ได้ครับ สำหรับ อี พีนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ติดตามได้ใหม่ใน อี พี ถัดไปกันนะครับ ขอบคุณครับ